สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ แม่วดีกำลังจะใช้ หยกดำนะคะ จากโคเรียนะคะ ยกกระชับด้วยศาสตร์กัวซานะคะกับ
โอ้ โทรศัพท์ย่า
อาจารย์ยาดานะคะ ทีนี้อาจารย์บอกว่าก็เอาเครื่องสำอางออกก่อนจริงมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะคะ ก็แค่มีแค่ อะไรแป้งก็ไม่ได้ทาด้วยนะคะ ไม่มีอะไร <laughs> แป้งก็ไม่ได้ทาด้วยนะคะวันนี้นะทาแต่ครีมมา ทาแต่ครีมนะคะ ตลับละ5 บาทซื้อจากอินเดีย <laughs> จริงๆ <laughs> พี่เขามอง5 บาทเหรอใช่ค่ะตลับละ5 บาทนะคะ ซื้อจากอินเดียเป็นครีมจากแอปเปิลนะคะ จากอินเดียนะคะ นี่ก็ ทำความสะอาดก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรค่ะพี่เพราะว่าไม่ได้รองพื้นรองแพ้นอะไรค่ะ อาจารย์ขาไม่ได้รองพื้นนะคะ แล้วก็ อ่ะพอได้แล้วไหมคะอาจารย์ พอได้แล้วไหมคะอาจารย์ได้แล้วเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวให้อาจารย์พูดนิดนึงนะคะ อาจารย์เดี๋ยวเราจะอันนี้ ทำความสะอาดสิ่งนี้ก่อนนะคะ
มาเลยลูกมานี่ หนูนั่งเก้าอี้ใช่ไหมครับ
นี่คือหยกดำทุกคนนะคะ
มานั่งเก้าอี้กับป้าเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตนะคะ แล้วก็พูดถึงคุณประโยชน์นะคะ แต่ที่สำคัญทุกคนทำเองไม่ได้ หากยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของเส้น เรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของการเดินน้ำเหลืองนะคะ ทุกคนทำเองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดทุกคนได้เรียนรู้จากอาจารย์ยาดาแล้วสามารถทำเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เอาแม่ก็จะให้อาจารย์ยาดาเนี่ยสาธิตก่อนนะคะ แล้วถ้าใครสนใจ
นั่งนี่ลูก
ที่จะมีความรู้เพิ่มเติม ข้างล่างนี้เลยนะคะ โทรเบอร์ข้างล่างนี้เลยเพื่อที่จะติดต่อกับอาจารย์ยันดาส่วนตัวนะคะ
เดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวป้าทำให้ลูก โอเค
อาจารย์ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
นั่งไหนนั่งไหนครับ
ส่งมอบหยกดำนะคะ
แล้วพี่อ่ะ หนูมานั่งนี่ได้ไหมลูก
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
หนูนั่งนี่ได้ไหมหนูนั่ง
นะนี่คือ
นะคะ
นี่ได้
อาจารย์เรา
วันนี้เราจะมาสาธิตการกัวซา
ป้าป้อนอุ้ยก็กินเองลูก
กัวซาหรือขูดนะคะ การกัวซานะคะมีการกัวซาทั้งหน้าและ ส่วนตัวแต่วันนี้เราจะพูดคร่าวๆเฉพาะการกัวซาใบหน้านะคะการกัวซาใบหน้า
ใส่ให้หมดนะ
ผลประโยชน์คืออะไร 1ทำให้เลือดหมุนเวียน 2
เอาลูก คำใหญ่ไหมเนี่ย คำใหญ่ไหม
ทำให้หน้ามีออร่าแต่นะคะอย่างที่อาจารย์แม่บอกเมื่อกี้นะคะ ให้ดู คร่าวๆเกริ่นๆและให้รู้สรรพคุณของหยกดำก่อน
ป้าสาธิต
อย่าเพิ่งทำนะคะเพราะการที่เราทำตรงนั้นเราต้อง รู้จักกับ เส้นทั้งหมดนะคะในร่างกายของคนเรา 72,000 เส้น 72,000 กลีบแล้วก็เส้นประธาน10 เส้นมีท่อน้ำเหลืองมีต่อมน้ำเหลืองเราจะรีดเราจะกดจุดเราจะไล่น้ำเหลืองออกไปทางไหนเราต้องเรียนรู้ตรงนั้นก่อนนะคะวันนี้เราจะมาสาธิตคร่าวๆให้ก่อนนะคะ
มาเลยค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเมื่อกี้อาจารย์แม่ได้ทำความสะอาดใบหน้าไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราทำแค่ให้พอรู้วิธีคร่าวๆ
ค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวหก
เพราะเรายังไม่มีอุปกรณ์พร้อมแต่เราต้องการที่นำ
นี่กับช้อนตักเองก็ได้ลูก
คุณสมบัติของหยกดำนะคะ
ไปนั่งกับแม่แม่กับปลา
หยกดำหยกแท้นะคะ เป็นตัวที่ เราขูดออกมาเป็นตัวที่สามารถที่จะเอา
ระวังลูกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวน้องหล่น
สารพิษออกมา ถ้าเราเจ็บปวดตรงไหนเวลาเราปวดตรงไหนเป็นเรื้อรังมันจะซึมเข้าไปอยู่ในกระดูก
เดี๋ยวป้าส่งให้ เดี๋ยวนี้หกลูกเดี๋ยวหก มาเดี๋ยวป้าทำให้
อืม
เราขูดขูดขูด มันจะออกมา การที่มันออกมาเวลาเราขูดนะ
อืม
มันออกมาในสีอะไร นั่นคือมันบ่งบอกให้ว่าเราเป็นโรคอะไร
อืมแต่ละสีไม่เหมือนกันด้วยเหรอคะอาจารย์
แต่ละสีไม่เหมือนกัน ถ้าคนที่ไม่เป็นอะไร
อืม
มันจะออกมาสีชมพูสวย
ค่ะ อื
นั่นคือคนที่ไม่มีโรคอะไรเลยแต่ถ้ามีสีเขียว
ม ค่ะ
สีม่วง สีต่างๆ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตหน้ากับอาจารย์แม่ให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ